สวัสดีค่ะ อีกสองวันก็จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ ช่องเจ็ดสีนำละครสนุกหลายรสชาติมามอบให้เป็นของขวัญค่ะ
ช่องเจ็ดสีเตรียมละครเด่นต้อนรับปีหนูมาให้แฟนเจ็ดสีได้ชมกันตลอดทั้งปี เริ่มที่แนวสนุกสนานค่ะ หมอชิดสถิตรัก เรื่องราววุ่นๆของหนุ่มสาวชาวหมอชิด ความน่ารักของเขาและเธอเริ่มต้นและลงเอยที่นี่ อูพานุพบเบ้นปุญญาพร ห้า มกราคมเสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ ความรักยุ่งเหยิงที่มาพร้อมภารกิจปราบปรามมิจฉาชีพของผู้กองหนุ่มไฟแรง กับสายสืบสาวจำเป็น เขตฐานทัพและบีมาติกาในสายสืบหน้าใส บีมกวี เอมี่กลิ่นประทุม ชวนชาวโปงลางสะออน ขนมุกตลกสุดฮาขึ้นเวที ตามล่าหาฝันในคู่ปั่นคู่ป่วน
เพราะไอ้สมคิดที่หวานพูดถึงมันเป็นคนลามก โกหก คนขนาดนี้พาผมไปอาบน้ำเลยไหม
ทหารหญิงหัวใจแหววน้ำระพีพัฒน์พบนุ่นกชกร บทพิสูจน์ว่าความจริงใจมิตรภาพและความสามัคคีเป็นแรงผลักดันให้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างได้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคนไม่เอาถ่าน
แม้แต่ความเป็นเพื่อน ก็จะไม่มีอีกต่อไป
เมื่อหนุ่มจอมทะเลนต้องรับผิดชอบชีวิตน้อยๆหนึ่งคน น้ำระพีพัฒน์พบอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญบีมาติกาในเส้นไหมกับนายหิน
ตุ้ยเนี่ย
ตลาดน้ำดำเนินรักภาคสอง ความสนุกภาคต่อที่โชคชะตาลิขิตให้ความรักต้องเจอกับปัญหาแสบๆคันๆ น้ำระพีพัฒน์พิงกี้สาวิกา เติ้ลตะวันและแตงโมภัทรธิดานำแสดงค่ะ วุฒิอัศราวุธและเมอรวรรษาชวนผู้ชมร่วมผจญภัยย้อนเวลาไปกับพรานโกะเจ้าเก่า พร้อมพลพรรคร่วมทางคณะใหม่ในเจาะเวลาหาโกะ พาโลกบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังในอดีตมาเป็นละครเพลงสนุกสนานนำโดยนัทอานัทยุ้ยเจรนันท์อูพานุ และนักแสดงหน้าใหม่อีกคับคั่ง ละครชีวิตเข้มข้นก็มีมาเอาใจแฟนละครเจ็ดสีหลายเรื่องค่ะ สเตฟานสันติเชื่อดเฉือนอารมณ์กับกบสุวนันท์อีกครั้งในสายใยสวาทความดีของเธอจะหลอมละลายหัวใจแค้นของเขาได้หรือไม่ต้องติดตามค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นจุดเริ่มต้นความแค้นที่ยากจะต้านทานมีวีรภาพพบสองนางเอกนุ่นวรนุชและ Chompoo Araya ใน Daopueandin ซีศิวัฒน์และนุ่นวรนุชนำบทเพลงไพเราะและบรรยากาศสุดโรแมนติกจากประเทศฝรั่งเศสมาให้ผู้ชมร่วมประทับใจในเพลงดินกลิ่นดาว ความโลภก่อให้เกิดความแค้นในตระกูลที่ยากจะดับได้
ยิ่งรักกันมากเท่าไหร่เวลามันเปลี่ยนมาเป็นความเกลียด
ออยธนาและแพนเค้กเขมนิจรับหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์ในวิมานมังกร
คงเป็นคนบนฟ้าที่ลิขิตให้เรามารักกัน
ฟ้าให้เรามารักกันบทพิสูจน์หัวใจสองดวงต่างเชื้อชาติต่างฐานะที่ฟ้ากำหนดให้ทั้งคู่มาเจอกันผลงานละครเรื่องแรกของชามโอสถานนท์ประกบคู่กับวินทาวิน
มองฟ้าด้วยกันทุกเช้า และนอนนับดาวด้วยกันทุกคืน ไม่มีใครจะแยกเราจากกันได้
ไม่รู้ว่าพรหมลิขิตหรือความเข้าใจผิดส่งเขาให้มาพบกับเธอความลับที่รอการเปิดเผยกำลังจะเริ่มขึ้นสเตฟานสันติพบขวัญอุสามณีในเสี่ยงลวงเสี่ยงรัก เคหาแสงจันทร์อนุสรณ์แห่งรักที่รอการกลับมาของเขาและเธอสายใยแห่งรักและความผูกพันในอดีตชาตินำพาให้ทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งหนุ่มสอนรามและปูปรายาแสดงนำค่ะ
ที่ดาวคู่ฟ้าสองเราจะ
ปมในอดีตส่งให้เธอมีชีวิตเพื่อค้นหาความจริงเวลาที่เหลืออยู่สอนให้เรียนรู้ความหมายของคำว่ารักในเธอคือชีวิตเวียสุกลวัฒน์พบพิงกี้สาวิกาขวัญอุสามณีและเชียร์ที่คำพร ปิดท้ายด้วยละครฟอร์มใหญ่ของฉลองภักดีวิจิตรที่พกความมันเกินร้อยมาการันตีความสนุกในทองเก้าการไล่ล่าข้ามชาติแย่งชิงทองคำมูลค่ามหาศาลเอกรังสีโรจน์พบมาริสาแอนนิต้าและทรายเจริญปุระ หวังว่าผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับละครดีที่ช่องเจ็ดสีส่งความสุขไปให้ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ